พ่อค้า เปิดเสียงอันให้ฟังในสุดนี่นะ
มาแต่ไสอีกแม่ค้าเจ้าบอกขายของบ่มื้อนี้
มื้อนี้มันอากาศครึ้มเลยบ่ไป
กี่ล้าน
แม่นนอนบ่ตื่น
โอ้ย แม่ค้าขายปลานิลนะครับมา มาดูชุดนี้ครับที่เพื่อนๆรีวิวไปแล้วเพื่อนๆสนใจเยอะมากเลยนะครับยอดสั่งจองโอ้โห สุดๆ <laughs> ยอดสั่งจองเยอะมากนะครับ
จองเฉยๆแต่ยังไม่เอาอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยว เออจองเฉยๆยังไม่เอานะครับโทรมาตัวนี้น่าสนใจยังไงครับเพื่อนๆมาดูเขาเรียกว่าชุดนี้ผมตั้งชื่อว่าชุด Zp mini นะครับก็คือมันเป็นตู้ Zp มันจะเป็นตู้ Zp สิบห้า นะครับชื่อมันนะครับเป็นจะตู้ตู้ประมาณแนว full range full range คือ มันจะออกทุกความถี่นะครับเป็นตู้ประมาณว่าเสียงกลางผสมเสียงเบสไปด้วยนะครับตัวนี้ได้ sub bass ออกแน่นๆเลย นะครับด้วยการออกแบบให้มันมีลูก sub bass นะครับแล้วก็มีปากแต่สามารถที่จะใช้งานได้เลยโดยที่เราไม่ต้องใช้เสียงกลางนะครับบางทีเราก็ไม่ไหวที่จะมีเสียงกลางยกเสียงกลางแล้วก็บางทีเราไม่ต้องมีตู้เบสใช่ไหม เหนื่อยไหมล่ะแม่ค้าถ้าจะเปิดเครื่องเสียงแล้วยกตู้เบสไปด้วยเหนื่อยไหม
ไง
เหนื่อยไม่มีคนยกช่วยใช่ไหม
ใช่ต้องหาคนไปยกช่วยก่อน
ต้องใช่นะครับแล้วไม่มีใครไปยกปลาช่วยเหรอ
ไม่มียกเอง
ไม่ยกทำขายปลาคนเดียวเลยเหรอครับ
ใช่
แล้วใครฆ่าปลาให้อ่ะ
ค่าเอง
เอาแล้วกำปลาไม่หลุดมือบรุดบรุดเหรอหลุดไหม
ไม่หลุด
ไม่หลุดเหรอกำแน่นเหรอ
ใช่กำแน่น
โอ้กล้องแล้วใช่ไหมครับกำปลา
คล่องแล้ว
นะชุดนี้นะครับ
หมายถึงปลาใช่ไหม
เอ้าผมก็พูดปลาไง
อ๋อ
แม่ค้าอะไรล่ะจะไปขายข้าวโพดเหรอ แม่ค้าขายปลา
นึกว่าไปขายไส้กรอก
เออใส่กรอก นะครับตัวนี้จะให้เป็น power mixer นะครับมาเข้ามาดูใกล้ๆทีนี้นะครับผมจะพาให้เพื่อนๆดู power mixer ตัวนี้นะครับจะเป็นของ Pro Plus นะครับมันข้อดีของมันก็คือว่าเด็ดๆเลยนะครับคือเอฟเฟกต์เนี่ยมันเด็ดตรงนี้แหละเอฟเฟกต์นะครับให้เอฟเฟกต์แบบเอฟเฟกต์แท้นะครับร้องเพลงแนว งานเวทีนะครับเสียงสไตล์งานเวทีอ่านะครับแล้วก็ได้ อี คิว ไปสองอันนะครับเราสามารถที่จะต่อแยกซ้ายขวาแยก sub bass แยกกลางออกจากกันได้นะครับถ้าเกิดว่าวันไหนที่เราจะใช้แบบ sub bass แต่สำหรับชุดนี้ ไม่ต้องใช้ sub bass เลยนะครับเพราะว่าตู้มันออกแนว full range อยู่แล้วนี้ให้ไปครบเซตพร้อมเปิด สายลำโพงอีกสองเส้น
เท่าไหร่นะคะ
คุณแม่ค้าสนใจไหมครับชุดนี้ผม อ่าเสียงแน่นๆแจ่มๆเลยนะครับอยู่ที่จัดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับได้เอฟเฟกต์แจ๋วๆเลยตัวนี้ยังไม่รวมไมค์นะครับไมค์ก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับเพราะว่า มันมีไมค์มีหลายแบบเลยเกินมีทั้งไมค์สายไมค์ลอยนะครับนะครับมาดูด้านหลังสวยๆเลยผมอยากให้ไปดูด้านหลังสวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นเพจ บางเพื่อนๆสนใจบางเพื่อนๆบางคนสงสัยว่าขั้นด้านหลังเป็นยังไงเป็นเป็นเพจอย่างนี้ครับเป็นเพจแล้วก็เสียบ speakon นะครับอ่า มีสองรู in out ได้ลิงก์กันได้เพิ่มตู้ได้ตัวนี้ชุดนี้ อ่าสามารถเพิ่มเพิ่มตู้ได้นะ เพิ่มตู้ได้อีกข้างละใบก็ได้นะครับก็คือว่าตัวนี้ขับสี่ใบไปเลยก็สามารถที่จะรับงานเบื้องต้นนะครับรับงาน งานแต่งงานบวชงานขาวดำงานกิจกรรมงานอีเวนต์งานกีฬางานอาคารอเนกประสงค์ outdoor indoor นะครับหรือว่าจะเป็นงานปาร์ตี้สังสรรค์งานเลี้ยง ผู้ใหญ่บ้านงานเลี้ยงอบตหรือว่าผู้ปกครองนะครับงานเลี้ยงเพื่อนฝูงเลี้ยงรุ่นเลี้ยงจบเลี้ยงเรียนหนังสือเลี้ยงได้หมด
เอาละค่ะ
นะ อะได้ทุกเลี้ยงเลยนะครับหรือว่าจะปาร์ตี้ปลาเผากันก็ได้นะครับ
โอเค โอเค
อ่าแม่ค้าขายปลานิลจะเอาปลาเผามานะครับ เออวันนี้ไม่ได้ไปไหนหรอครับวันนี้ว่าง
ว่าจะชวนไปดูหมอลำอยู่เนี่ย
หมอลำไหนครับหมอลำที่ไหน
หมอลำทางนู้นอ่ะ
บ้านไหนครับ
วันนู้นอ่ะ
บ้านบ้านไหนครับ
คนมาเป้า
อ๋อมาลำบ้านหมอเป้าตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้นี่จะมาชวนผมไปดูหมอลำแล้วแล้วใครจะเลี้ยงนะใครจะใครเป็นคนเลี้ยงครับ
นะ ให้พ่อค้าเลี้ยงก่อน
ให้พ่อค้าเลี้ยงก่อนสลับกันเลี้ยงใช่ไหม
ใช่
สลับกันแล้วใครจะเมาก่อนกันใช่ไหม
ใช่
อ้าวแล้วจะขายของไหวไหมล่ะพรุ่งนี้
ไม่ไหวก็ไม่ขายค่ะ
ก็ก็คือวันนี้กะกะแบบกะเลยใช่ไหม กะแบบ ไม่ไม่ขายเลยใช่ไหมกะแห้งเลยใช่ไหม
ใช่ กินทีเดียวมันต้องแห้งเลยสิ
<laughs>
กินไม่เมากินทำไม
นะครับเพื่อนๆสนใจ
อ่ะ
นะ
ขอฟังเสียงหน่อยสิ
โอเคโอเคผมลืมมัวแต่โม้กันนะครับแล้วเรามาลองฟังเสียงดูนะครับเดี๋ยวผม
บรรยากาศยิ่งดีอยู่เนี่ย
เนี่ยบรรยากาศดีมากครับวันนี้
มืดครึ้ม
มันหนาวนะครับอากาศหนาวมันก็เลยเย็นทางบ้านเพื่อนๆหนาวไหมเย็นไหม แล้วผมให้สายไปห้าเมตรเลยนะครับโอ้คุ้มมากเลยนะครับสายที่ให้ไปเนี่ย สามารถที่จะวางด้านข้างได้แต่จริงๆก็วางรวมกันก็ได้ครับวางรวมกันง่ายดี เราไม่ต้อง อ่ะโอเคครับ ก็ต่อซ้ายขวาธรรมดานะครับถ้าเรายังไม่ลิงก์หรือว่าเรายังไม่เพิ่มตัวอะไรต่อกันเป็นซ้ายขวาธรรมดาเลย แต่ถ้าวันไหนมีงบก็เพิ่มตู้ได้ต้นจัดไปเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงมาดูว่าเป็นยังไงครับผม ไป
โอเค
เบิดคำเสียเว้า พอหูข่าวทั้งบ้านโทรมา กำลังนั่งแต่งหน้า จนว่าสอเขียนคิ้วหลุดมือ ผู้บ่าวเฮาสิเอาเมียมือนมือ แม่นอยู่บ่เล่าหือ คือคำเขาเว้ามา
ทดสอบหนึ่งเช็คหนึ่งสองสาม one two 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 ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าเช็คเช็ค
อ่าโอเคครับเพื่อนๆได้ฟังกันไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับแม่ค้า รู้สึกไงชอบไหม
ชอบอยู่
นะเพลงอะไรเมื่อกี้เปิด
เพลงตึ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 งอะไรค่ะ
ชอบเฉย เมื่อไหร่จะสั่งสักทีครับเนี่ย ยอดจองเยอะแล้วแม่ค้าจองไว้ยังเนี่ยจองไว้ยัง
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน
ยังไม่จองอีกใช่ไหมเขาคนอื่นเขาจองไปเยอะแล้วนะ
ยังเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนรอมาเป็นเมียพ่อค้าก่อน
ขายฮะไปแล้วนะ ขายปลาได้ก่อนใช่ไหมเออขายปลามันหมานก่อนใช่ไหม
ใช่ขายปลาได้ก่อน อืม
อ่าเส้นยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับเพื่อนๆครับสำหรับชุด Zp mini นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ สเปคเริ่มต้น หรือว่าจะเพิ่มตู้ หรือว่าจะเพิ่มอ่าวัสดุต่างๆ ค่อยว่ากันนะครับตอนนี้สเปคอยู่ที่นี่ก่อนฝากไว้ด้วยครับสำหรับชุดนี้ครับ สวัสดีครับ
ไปไปดูหมอลำ
เอ้ยเดี๋ยวกัน